สวัสดีครับอันอาหารบ้านๆ มากินข้าวเช้ากัน ข้าวเช้าข้าวเหนียวร้อน ทอด แหนมหมู แล้วก็ ส้มผัก ป่นปลา อันนี้เป็นแหนมหมู กำลังดีกำลังดี
เปรี้ยวยังสุกผักกบเปรี้ยวไหม
นะ
ผักเปรี้ยวไหมผักกบ
เปรี้ยวนิดๆกำลังดี
ถ้าเอาใส่ตู้เย็นไว้มันไม่ค่อยเปรี้ยวถ้าไม่ใส่ตู้เย็นมันก็เปรี้ยวเอาเอาผักเนาะ
จะเปรี้ยวมากมันไม่ดี เปรี้ยวนิดๆกำลังดีแล้วอืม
ก็ก็เพิ่งทำมาวางนั่นแหละ
อืม
เสียช่วง กินข้าวอันเลย
ข่าวก็ว่าแหละมีแต่เรื่อง ข่าวในทีวีบางทีก็เรื่องจริงมั่งไม่จริงมั่ง ไม่รู้ว่านำเสนอยังไง อะไรนะเงินตอบแทนใช่ไหม เงินในนั่นน่ะมาตราสามสิบสามอ่ะ
ไอ้สี่พันแต่ว่าต้องได้หนึ่งประมาณกลางเดือนมีนาดูอนุวัฒน์เมื่อวานนะ
ไอ้ได้สี่พัน
อืม แต่ว่าไม่รู้เลยว่าจะได้จ่ายแบบเราชนะหรือว่า
อืม ก็นั่นแหละ
โอ้
คือยังไม่รู้ว่าแบบไหน
จะ จะเอาของ
ถ้าว่าสี่พันน่ะนะ
จะเอาของแม้จะให้แต่ของจะโอ้ขนาดไหนวะเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันมันดีกว่าเงิน
มันได้ เขาเรียกว่าได้ประโยชน์น้อย
แต่มันดีกว่า
ไปเอาของ
คนจน บัตรคนจนนี่มันเอาทีเดียวไหมล่ะเดือนเดียวให้ใช้หมดเนี่ยอย่างอันนี้ก็ให้เป็นอาทิตย์ใช่ไหมพอเก็บทั่วไปทั่วไปถึงเดือนเราก็ไปใช้
อืม
สี่พัน
มีประโยชน์
นะ ก็ไม่ใช่ว่า
สิ่งที่อยากได้คือเงินสดนะ มันต้องจ่ายมาเป็นเงินสดเพื่อเอาไปใช้หนี้เขามั่ง คนไหนที่เช่าห้องอยู่อย่างเงี้ยก็เออเอาไปให้ค่าเช่าห้องอย่างเงี้ย ไม่ใช่ให้ไปเอาของ สมมติเช่าห้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย สี่พันไปเอาของมัน เก็บไว้ที่ห้องสี่พัน
เดือนละสี่พันสองเดือนละแปดพัน
เราต้องใช้ให้หมดด้วย
กิน กินยังไงหมดไหวๆแล้วเนี่ย
อืม แต่ว่า อย่างเงินที่ติดค้างเขาเป็นหนี้เขาอย่างเงี้ย ที่ไปเซ็นเขามากินเนี่ย เอาเงินไหนไปใช้หนี้เขาอ่ะ เขาจะเอาไหมล่ะซื้อปลากระป๋องมาให้เขาอ่ะ
ของก็แพงๆนะพ่อน ไปเอานอกจากเอาของมา มันบอกว่า เท่าไหร่ละเกือบพันน่ะฉันเลยเอาออกเอาออกของป้าแปดร้อยนะนายห้าแปดร้อยทำไมไม่ได้ของนิดเดียว
เมื่อปรับขึ้นทุกอย่างเนี่ยเงินมันก็ไหลเข้าไปไหนอ่ะ
น้ำมันเดือนที่แล้วนะขวดละเท่าไหร่สี่สิบสี่สิบเจ็ดบาทเนาะสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบห้าบาท มาไปงวดนี้ขวดละห้าสิบห้าบาทเลยเหรอ ขึ้นหมดของขึ้นหมดทุกอย่างเลยในร้าน
เงินมันไหลเข้าไปหาคนรวยอย่างเงี้ย
โอ้ นั่นแปดร้อยเลยได้ของมันนิดเดียวเองเห็นไหมนะได้ยาซาผมมาขวดหนึ่ง ปลาขวดหนึ่งน้ำมันสองขวด แฟบไม่ได้เอานะเนี่ย ต้องหนูที่แฟบหนึ่งขวด กินได้เลยแปดร้อย ได้ของมานิดเดียวเอง
ก็ไปซื้อตรงไหนอ่ะทีเนี้ย ให้แบบไหนไปซื้อที่ไหนได้ ยังไม่แน่อีกเนี่ยไปซื้อร้านเล็กๆข้างทางได้ไหมล่ะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางได้ไหม
มันไม่ได้นะแต่ในโครงการเขาอะ แต่ว่าถ้า แกได้มาสี่พันต้องซื้ออะไรเก็บ ให้มันถึงเดือนแล้วก็ไปซื้อข้าวหมดเลย
โครงการเหมือนอะไร เหมือนเอาเงินเจ้าสัวมาให้เจ้าสัวโครงการ ต้องมาซื้อของ ในห้างในซูเปอร์อย่างเงี้ยเหรอ ยังสรุปไม่ได้ ว่าจะจ่ายแบบไหน นะ
แต่ที่สำคัญ
อืม
เราชนะแต่ไม่รู้จะให้ยังไง แต่เดี๋ยวเราก็เก็บไว้เก็บไว้ได้ ถึงสิ้นเดือนก็พอวันที่ มันก็ เอาไปซื้อของเลย
เอาตรงๆนะ เนี่ย ค่าอาหารของลูกอะค่าอาหารกลางวันอะยังติดโรงเรียนเลยยังไม่ได้ไปให้เขาเลย <laughs> ได้เงินสดมาก็เอาไปให้เขาอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบเอ้ยต้องไปเอาของมาอย่างเงี้ยเอาไหนไปให้เขาล่ะนี่ใช่ไหมล่ะ มันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเลย มันต้องตรงจุดเลยมันจ่ายเงินสดมาเอาไปใช้หนี้เขาอย่างเงี้ย เอาไปทำอะไรก็ได้เงินสดอ่ะ กินไปบ่นไป <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดทุกอย่างที่มันมีให้กดกดกดเข้าไป